สวัสดีน้องๆช่อง Club GreenDark ทุกคนนะครับ วันนี้พี่จะมาจับฉลากการแข่งขัน GD ครับ ครั้งที่ 5 รอบที่ 2 นะครับ ใครจะเจอใครก็ ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนไปดู การจับฉลากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพี่จะจับฉลากแล้วก็ ดูว่า คู่ที่ 1 จะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวพี่จะเขย่าเลยนะครับ เจอใครหนอใครเจอใคร โอ้โห ตัวตึงเลยครับ โอชิครับโอชิ โอเค คนแรกเลยครับ โอเค จะเจอใครนะ เจอใครก็มีหนาวครับ พี่จะบอกไว้ให้เลย โซลาตะครับ โอชิเจอโซลาตะนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะลงเลยนะ คู่ที่2นะครับ คู่ที่2 DG ครับ DG DG คู่ที่2 DG นะครับ โอเค DG DG1 จะเจอใครครับ ดูกันเลย เจอกับ OFF แม่จ๋าครับ OFF แม่จ๋า DG1 เจอกับ OFF แม่จ๋านะครับ OF คู่ที่3นะครับ เอาเลย ราชาโปครับคู่ที่3ราชาโป ราชาโป จะเจอกับใครนะครับเดี๋ยว จับฉลากครับ ราชาโปจะเจอใคร ไก่ตะครับ ราชาโปเจอไก่ตะ คู่ที่4เริ่ม จับฉลากเลยครับ จับเป็นคู่ไปก่อนครับจะง่ายๆครับ โอเคคู่ที่4เลย บุญไม่มีครับ บุญไม่มีบุญไม่มี เจอกับ I love บุญไม่มีเจอไอเลิฟนะครับ คู่ที่5ครับ จับทีละ2เลยครับจะได้ง่ายๆครับ โอเค คู่ที่5จอมปราบครับ จอมปราบโอเค เจอกับ ลูกจอนครับ จอมปราบเจอลูกจอนนะครับ คู่ที่6ครับคู่ที่6โอเค คู่ที่6จับมา2อันเลย จะได้รู้ว่าใครได้เจอใครเร็วๆหน่อย มิก มังกี้ครับมังกี้มังกี้ มังกี้ครับ มังกี้นะมังกี้มังกี้ เจอกับ GDH ตัวเดียว H ตัวเดียวครับ H คู่ที่7คู่ที่7นะครับ นี่2อันเลย คู่ที่7คู่ที่7นี่นะ2อันเลยนะ ทันกิโลครับทันกิโลทันกิโลนะครับ เจอกับ ผมท้อครับทันกิโลเจอกับผมท้อนะครับ โอเค คู่ที่8คู่ที่8นะครับ คู่ที่8ฟิล์มครับฟิล์มคู่ที่8ฟิล์มครับ โอเคจะเจอกับใคร สายฟรีครับฟิล์มเจอกับสายฟรีนะครับ โอเค คู่ที่9นะครับ คู่ที่9จับมา2อันเลยนะจะได้ไม่เสียเวลา คิว คิวครับคิวคิวคิวคู่ที่9คิวเจอกับ ใคร SXME ครับ คิวเจอ SXME ชื่ออะไรไม่รู้ คู่ที่10ครับ มาเรามาถึงคู่ที่10กันละ โอเค คู่ที่10 2อันเลยนะ พลอยครับพลอยครับ ใครเป็นผู้โชคดีเจอกับพลอยนะครับ ดูก่อนนะครับ พลอยเจอกับโอมครับพลอยเจอกับโอม โอเคพลอยเจอกับโอมนะครับ คู่ที่11ครับ206ครับ คู่ที่11นะครับ จับฉลากเข้ามา จับฉลากก่อนนะ11 DUM ครับ DUM น้องใหม่ DUM นะครับ จะเจอกับใครนะครับเดี๋ยว เจอกับเสียโป้ครับ DUM เจอกับเสียโป้ โอเค คู่ที่12ครับ จับฉลากมาเลย ไปหมดไปทุกที่ทุกที โอเค โมนาครับโมนาครับ โมมาครับโมนา เจอกับใคร เจอกับไผ่ครับโมนาเจอกับไผ่นะครับ โอเค13ครับคู่ที่13เริ่ม สองอันเลย บุญไม่มีครับบุญไม่มีโอเค เจอกับ ไทยครับ ไทยหน้าครับ บุญไม่มีเจอกับไทยหน้านะครับโอเค เอ้ย มีบุญเฉยครับมีบุญเฉย <laughs> ไม่ใช่บุญไม่มีครับมีบุญเฉย โอเคเจอกับไทยเจอกับไทยหน้านะครับโอเคเจอกับไทยหน้า โอเค คู่ที่14ครับ14จับมาเลย14ครับ แพนด้าครับ แพนด้าครับแพนด้า เจอกับ ใคร เจอไอตัวครับแพนด้าเจอไอตัวนะครับโอเคแพนด้าไอตัวนะครับ คู่ที่15ครับ15แล้วก็16ต่อกันเลย โอเค คู่ที่15โดนัทครับโดนัทโอเคโดนัท9ครับเจอกับ ใครดี เจอกับ FAN ครับ FAN โดนัทเจอ FAN ครับ คู่ที่16นะครับคู่สุดท้ายแล้ว อ่ะใครเจอใครก็ดูเลยนะครับ UFO ครับ UFO ครับ UFO โอเค เจอกับ ใคร เจอกับยิงลมครับ UFO เจอกับยิงลมนะครับโอเคคู่สุดท้าย UFO เจอกับยิงลม จบไปแล้วกับการจับฉลากการแข่งขัน GD ครับนะครับรอบที่2นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกน้องๆให้ เตรียมตัวกันเตรียมตัวครับเตรียมคู่แข่งให้เรียบร้อยแล้วก็แจ้งพี่ได้เลยนะครับถ้าทีมไหนพร้อมแข่งนะครับ ก็ตามคู่แข่งกันเอานะครับแล้วก็อย่าเมิน แชทกลุ่มนะครับก็ติดตามในแชทกลุ่มได้นะครับแล้วก็ติดตามใน YouTube ได้ก็ ถ้า ติดตามคู่แข่ง ไม่ได้ก็ บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะตามให้แต่หลักๆก็คือเราพี่ก็อยากจะให้น้องๆตามกันอยู่ในแชทกลุ่มนะครับเพราะว่าบางทีพี่ก็อาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องๆก็ เล่นเพื่อสนุกนะครับอย่าจริงจังกับมันมากนะครับก็ อยากให้รักกันนะครับในแคนนะครับก็อยากจะมีกิจกรรมให้น้องๆเล่นๆตลอดนะครับ ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะครับ จริงๆแล้วพี่จัดขึ้นมาเนี่ยพี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยมีความสามัคคีกันนะครับ อยากให้รักๆกันนะครับพี่น้องกันทุกคนนะครับ ไม่มีใคร เป็นใหญ่เป็นโตนะครับ โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องทุกคนโชคดี ในการแข่งขัน GD ครับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ